สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่พาน้องเฮานะครับผมมาเอางัวทองงามๆไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้มักหัวโล้นทองนะครับพี่น้องอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับผมที่นะครับมีแม่หัวโล้นสวยๆครับพี่น้องนะครับผมไผชอบพันธุกรรมโครงสร้างใหญ่ๆนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์ม ที่บาวว่าที่พาพี่พาน้อง FC ทุกท่านนะครับมารับชมนำกันไผหาใส่ใหญ่150บวกใหญ่ๆหนาๆคือโตอยู่ในคลิปเลยครับพี่น้องติดตามเรื่องราวในคลิปนี้ได้มื้อนี้มาอยู่ที่ สวนรัตนาเจริญครับพี่น้องนะครับหรือเจ๊นุ้ยฟาร์มนี่แหละพี่น้องนะครับผมอยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับฟาร์มก็อยู่ซอยหลังโรบินสันเขามาบ่ไกลครับจากโรบินสันร้อยเอ็ดครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาเบิ่งคลิปแล้วอยากได้งัวหัวโล้นแม่ทองงามๆไปเลี้ยงมื้อนี้นะครับผมมีทั้งแบบทองแก่นะครับผมแล้วก็ นะครับพึ่งตรวจทองผ่านกับมีครับพี่น้องนะครับผมแล้วก็โตที่นะครับทอง 6-7 เดือนหัวโล้นนะครับสวยๆเลยเดี๋ยวทักทายครับพี่นุ้ยเพชรน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับมื้อนี้มีจักโตครับพี่นุ้ยให้พี่น้องเขาเพิ่งกัน
เปิดหาโตค่ะ
มื้อนี้เปิดแบงหาโตครับพี่น้องเป็นงัวทองทั้งเบิดเนาะพี่นุ้ยเนาะ
แม่ทอง ใช่ค่ะ
เป็นงัวทองทั้งเบิดครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวก่อนไปรับชมแจ้งเบอร์โทรของพี่นุ้ยจังหน่อยนะครับติดต่อจังไดก็ครับผม
086
086
716
716
2641 ค่ะ
2641นะครับพี่น้องนะครับขอกงัวพี่นุ้ยนะครับเดี๋ยวต้นคลิปผ้าเบิงนะครับใส่ใหญ่กวนเลยครับพี่น้องไผหาใหญ่ๆผมบอกเลยว่าแม่นี่ไผพลาดนี่เสียใจครับพี่น้องเราก็เป็นงัวที่ถือว่าราคานะครับโดนใจคุ้มราคาแน่นอนนะครับเอาเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะพี่นุ้ยเนาะ
ใช่ค่ะ เบอร์เดียวกันจ้ะ
เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเดี๋ยวมาเบิงแม่แรกกันก่อนเลยนะครับผมเป็นสาวทองแรกป่ะครับตัวนี้
ค่ะ ทองที่สองค่ะ
ตัวทองสองเนาะครับเนาะตัวนี้เป็นทองที่สองเลยครับพี่น้องนะครับใส่ใหญ่เลยครับพี่น้องแม่นี่นะครับเบิงโครงสร้างโอ้ดีครับพี่น้อง
ค่ะ
นะครับสูงใหญ่นะครับ150บวกเนาะพี่นุ้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
150 บวกตัวนี้ผมบอกเลยว่าเด็ดนะครับผมเบิงอยู่นี่ผมยังมักเลยพี่น้องนะครับขั้นมีงบประมาณถึงพ่อเอาไปเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องแม่นี่ทองพ่อใดอยู่ครับพี่นุ้ย
อุงอิง กาเลต KF68 ค่ะ
ทองกาเลต KM68 นะครับผมจะเดือนเราพี่นุ้ยในทองเพิ่น
2 เดือนกว่ากับ3 เดือนแล้วค่ะ
ประมาณจะเข้า3 เดือนเลยเนาะพี่นุ้ยเนาะตรวจทองประกันทองให้ครับพี่น้อง
จ้า ประกันทองค่ะ
เอานะครับผมตัวนี้ส่วนสูงผมว่ามี150บวกนะพี่น้องเขาว่าเป็นลูกพ่อใดครับตัวนี้
ว่าเป็นลูกซีไว้แต่บ่มีใบเด้ค่ะ
CY096 แต่ว่ามีใบเนาะ
ค่ะ
นะครับผมแต่ว่าเรื่องความใหญ่ผมบอกเลยว่าเด็ดอีหลีครับพี่น้องตัวนี้แล้วกระติดทองกับพออีกหนึ่งพอพันแห่งยุคบ้านเฮาเดี๋ยวนี้คือกาเลต KF68 ครับพี่น้อง ตรวจทองเรียบร้อยเบิ้งนะครับผม ไข่ใหญ่ๆกว้างๆเลยนะครับเส้นหลังตรงเปี้ยนะครับล่ำยาว นะครับบดเต็มใบนะครับไปหูเพียงปากพอดีครับพี่น้องแม่นี่ งามครับพี่น้อง นะครับเอาขั้นพี่น้องมักน้ำเลยบาทที่นี่พี่นุ้ยเปิดไว้หลายไปเลยครับทองไงใส่บิ๊กขนาดนี้
เปิดไว้ 89,000 ค่ะ
89,000ครับพี่น้องนะครับผมฟังมาผิดด้วยพี่น้อง 89,000ใส่ไงนะครับผมบอกเลยว่านะครับราคานี่มันหาง่ายๆครับพี่น้องงัว89,000นะครับทองกาเลต KF68 ใส่ไงบิ๊กเบิ่มเลย150ถึง155ได้ครับพี่น้องแม่นี่ สูงไงนะครับตำหนิมีหมองไหนวะครับพี่นุ้ย
บ่มีอ๋อมีนมติ่งนิดหน่อยค่ะ
นะครับอยู่หมองไหนครับผม
นิดเดียวค่ะอาจารย์นี่ซัมเม็ดข้าวโพดนี่แหละนิดเดียว
นะครับ เอานะครับผม เดี๋ยวผมให้เบิ้งทางถ่ายครับพี่น้องตีโมใหญ่ด้วยครับพี่น้องนะครับผมกับประมาณซ้ำในบักขามนี่แหละพี่น้องนะครับในเม็ดบักขามนี่นะครับผม กับโบนาจะมีปัญหานะเคยไปลุกมาแล้ว1โต นะครับ89ต่อรองได้โทรมาก่อนได้ก่อนนะครับโทรมาเบอร์ไหนครับพี่นุ้ย
086 ค่ะ
086
716
716
2641 ค่ะ
2641ครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงนะครับผมกระสุดคุ้มนะครับผม เอานะครับผมที่เด็ดแน่นอนนะครับ ไม่เอาไปขายต่อกันยังมีกำไรพี่นุ้ยเปิดราคานี่ครับพี่น้องโอ้สุดยอดครับพี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้องบาทนี้นะครับเมียหัวโลคือกันตัวที่2ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกันนะครับ เอามาเบิ้งตัวที่2ครับพี่น้องอันนี้ก็เด็ดคือกันครับพี่น้องสาวทองแรกครับพี่น้องเด็ดเด็ดเลยแม่นี่นะครับ ครับพี่น้องเป็นลูกสาวของฮุสตัน999ครับพี่น้อง นะครับอันนี้ลูกสาวฮุสตัน999ติดทองก็พอได้อยู่ครับ
ติดกับช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลต UNC 17ส่วนสูง145บวกครับพี่น้อง นะครับหนาลึกดีนะครับพี่น้องแม่นี่หนังดีเดี๋ยวได้สดพร้อมติดทองจักเดือนเราพี่นุ้ยในทองเพิ่น
เกือบ3 เดือนแล้วค่ะ
จะเข้านะครับผม3 เดือนกว่าจะเข้า4 เดือนเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอานะครับผมว่าประมาณถ้าเบิ่งจากใบกับ4 เดือนนะครับผม เอาตัวนี้ประกันทองให้ส่วนสูง145นะครับหัวโลนธรรมชาติด้วยครับพี่น้องตัวนี้พันธุกรรมโลนธรรมชาติ เอานะครับเอานะครับบ่ได้ขุดเขาครับพี่น้องหัวโลนธรรมชาติเลยนะครับสวยๆเลยแม่หัวโลนครับพี่น้อง นะครับ ตัวแรกก็ว่าคักตัวนี้ก็บ่แพ้กันตัวนี้ก็ได้สดคือกันนะครับผมเอาราคาน่าจะ drop ลงมาอยู่เนาะพี่นุ้ยเนาะ
ค่ะ
นะครับหลายไปไหนครับเปิดไว้
85,000 ค่ะ
85ต่อรองได้ครับพี่น้องแม่สาวหัวโลนทองแรกทองช็อกโกแลต UNC 17ซึ่งตัวนี้เป็นลูกสาวของฮูสตัน999ครับพี่น้องนะครับผม ครับงามครับพี่น้องแม่นี่ เอาสำหรับผู้สนใจก็นะครับทักทายเพจของ ฟาร์มพี่นุ้ยซื้อเพจว่างไหนครับผม
สวนรัตนเจริญค่ะ
สวนรัตนเจริญฟาร์มนะครับเสื้อซื้อนี่เจอเลยนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับผมทักทายมาทางเพจเพิ่นก็ได้แล้วผมเพิ่นขึ้นเพจให้ครับพี่น้อง นะครับผมเอาเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปนะครับสองหัวโล้นผ่านไปครับพี่น้องนะครับผมเอาต่อไปกับอีกแม่ท้องนะครับมีอยู่อีก3ตัวนะครับเอาเบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับผมตัวนี้ก็เป็นง้อทองจักเดือนนะครับพี่นุ้ย
7 เดือนค่ะ น้องเตย
ทอง7 เดือนครับพี่น้องนะครับผมตัวนี้ โอ้สูงไงครับพี่น้องแม่นี่150บวกท้องที่ไหนครับพี่นุ้ย
ทองที่3ค่ะ
ท้องที่3ก็พอได้อยู่ครับ
กาเลต KF68 ค่ะ
กาเลต KF68 ตรวจท้องประกันท้องให้เนาะพี่นุ้ยเนาะ
ค่ะประกันท้องค่ะ
ประกันท้องจักเดือนครับในท้อง
7 เดือนแล้วค่ะ
7 เดือนครับพี่น้องฟังว่าผิดนะพี่น้องท้อง7 เดือนนะครับผมตัวนี้ เด็ดเด็ดเลยพี่น้องนะครับ ครับงามงามครับพี่น้องตัวนี้แดงโบดนะครับผม ตำนี้มีบางไหนครับ
มีนมติ่งนิดหน่อยเหมือนกันค่ะนิดนึงค่ะ
มีนมติงครับพี่น้องนะครับผมเอานะครับมีนมติงซ้ำไปนิ้วก้อยเล็กน้อยครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมน่าจะให้นมลูกได้ปกตินะครับผมเพราะว่าเคยมีลูกมาแล้วบ่มีปัญหาอย่างครับพี่น้องท้องประกันให้หลายไปไหนครับพี่นุ้ยเปิดไว้
65,000ค่ะ
65ต่อรองได้ครับพี่น้องท้อง7 เดือนนะครับฟังว่าผิดนะพี่น้องท้อง7 เดือนนะครับผมกับพอ
KF68 ค่ะ
กาเลต KF68 ครับ65เฝ้าโทรมาเลยพี่น้องราคานี่ผมบอกเลยว่าเด็ดๆแน่นอนนะครับเอาสูงไงครับพี่น้องแม่นี่ประกันท้องให้พร้อม นะครับ65ยังต่อได้อีกนะครับพี่น้องนะครับเอาตัวต่อไปนะครับผม เอาตัวนี้กะ
น้องแป้ง
น้องแป้งนะครับ โอ้ นมลงแล้วพี่น้องนะครับนมลงแล้วนะครับผม
<laughs> แป้งแป้งแป้งยืนดีๆลูก
เอานมลงแล้วสูงใหญ่ครับพี่น้อง
หนูแป้ง
แม่นี่นะครับ ท้องจะเดือนแล้วครับพี่นุ้ยบัดนี้
7 เดือนด้วยกันค่ะ
ท้อง7 เดือนครับพี่น้องก็พอได้อยู่ครับในท้องเพิ่น
KF31 ค่ะ
นะครับกัมโบ KF31 นะครับแม่นี่ก็145บวกนะครับไปหา150นะครับแต่ว่าหนาลึกครับพี่น้องนะครับเป็นลูกผสมบรามันท้องแก่แล้วพี่น้องนมลงแล้วนะครับผม
ค่ะ
เอาไผมักหนาๆลึกๆแม่นี่บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
น้องยืนสวยๆลูก น้องยืนสวยๆ
เอาเบิ่งไทยนะครับ โครงสร้างดี เอาลูกที่ใดค่าทองครับอันนี้พี่นุ้ย
ลูกที่2ค่ะ
เอาลูกสองค่าทองนะครับพี่น้องลูกที่สองค่าทอง เอาเปิดร้านไปได้ครับพี่นุ้ย
89,000ค่ะ
80,000กับอีก9,000ต่อรองได้ครับพี่น้องแม่นี่ท้อง7 เดือน KF31 สิคลอดแล้วครับพี่น้องนะครับผม เอาอีกเดือนกว่าถึง2 เดือนนี่คลอดแน่นอน
ค่ะ
นะครับเอาไทยกับยุบแน่แล้วนะครับ กับ นมกับลงแล้วอันนี้ประกันท้อง100% ผมมาทายผมก็ว่าประกันล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม
100%
เอา89ต่อรองได้มาเอาหัวทองไปเลี้ยงครับพี่น้องใกล้คลอดแล้วเอาไปเลี้ยงไปรุ่นเอานะครับผม
ลูกตกเก้าสวยเด้ค่ะอาจารย์
ลูกตะเก้าเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ
ลูกสาว KF31 คือกันสวยมาก
เอาเป็นลูก 31คือกันนะครับทองนี่ก็เลยใส่31อีกเนาะ
ค่ะ
นะครับให้ผลงานดีนะครับลูกเพิ่นปล่อยไปไรเป็นไง
โอ้65,000ค่ะ
ลูกเพิ่นขายไป65ครับพี่น้อง KF31 นะครับก็ถือว่าราคา นะครับพ่อพี่นุ้ยก็ถือว่าแต่ละโตกับพ่อฟังครับพี่น้องจังแม่นี่กับผมว่า หนาๆลึกๆแบบนี้เราติดทอง KF31 นะครับโบเต็มใบนะครับ โอ้คุ้มครับพี่น้องนะครับราคานี่ถือว่าเด็ดเลยนะครับทักทายพี่นุ้ยมาได้นะครับผมเบอร์โทรใต้คลิปนะครับพี่น้องนะครับราคายังต่อรองกันได้อีกเว่าง่ายๆคุยกันได้ครับพี่น้องนะครับตัวต่อไป อันนี้ก็ติดทองคือกันเป็นแม่ทองแล้วพี่นุ้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ท้องพ่อใดอยู่ครับพี่นุ้ย
ท้องออกฟอร์ดค่ะน้องข้าว
ท้องออกฟอร์ดโลโจ้604ของโชคเนรมิตฟาร์มครับพี่น้อง
ข้าวข้าว
นะครับพันธุกรรมสโมกกิงกันนะครับ
ข้าวข้าว
ลูกที่ใดค่าทองครับพี่นุ้ย
ลูกที่สองค่ะอาจารย์
เอาลูกสองค่าทองนะครับพี่น้องนะครับลูกสองค่าทองนะครับ
ข้าว ก้าวขาลูก
เอานะครับ
ยืนยืนน้องข้าวยืนยืน
เอาลูกสองค่าทอง150บวกอยู่ครับส่วนสูง นะครับ150บวกครับพี่น้อง นะครับ
ข้าวยืนลูก
จักเดือนแล้วครับพี่นุ้ยในท้องเพิ่น
3 เดือนค่ะอาจารย์
3 เดือนนะครับท้องได้3เดือน
3 เดือนกว่าแล้วค่ะ
กับออกฟอร์ดโลโจ้604เป็นลูกที่2ค่าทองเนาะ
2 ค่ะใช่ค่ะ
ผมว่ามี150บวกครับพี่น้องตัวนี้กับทองออกฟอร์ดถือว่าเป็นพอนอกนะครับผมดีกรีค่าโต6ล้านกว่าครับพี่น้อง พอพันนะครับ หลายไปได้ครับพี่นุ้ยเปิดไว้ตัวนี้
89,000ค่ะ
89ต่อรองเลยเนาะพี่นุ้ยเนาะ
ต่อรองได้ค่ะ
นะครับผม เอาไปหางัวทองอันนี้ก็ตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยเนาะพี่นุ้ยเนาะ
เรียบร้อยค่ะมีคลิปให้ค่ะ
เอาการดูแล การเลี้ยงอยู่นี่ดูแลเต็มที่นะครับดูแลดีครับงัวโตของเพิ่นอยู่นี่ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์นะครับแล้วก็โครงสร้างนะครับเกรดแม่บอกดีเลยครับพี่น้องนะครับผม
เดิน
เอานะครับตัว65กระท้อง7เดือนนะตัวนั้น89นะครับกับ7เดือน นะครับผมหรือมักสาวหัวโลนตัวนี้ก็หรือไผมักถ่ายพันธุกรรมหัวโลนกับ85เองครับพี่น้องนะครับลูกคุสตันครับพี่น้องตัวนี้เบิ้งนะครับหนาๆลึกๆเลยหรือมักตัวแรกต้นคลิปก็ได้เนาะพี่นุ้ยเนาะ
ค่ะ
นะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ้งงัวสาวเพิ่นนะครับมีงัวเอฟอยู่หลายตัวนะครับอยู่ในคอกนะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งกัน นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลผลิตจากคอกจากฟาร์มเพิ่นไผหางัวสาวจากใดงัวสาวไปเลี้ยงก็ทักทายพี่นุ้ยไม่ได้เดี๋ยวพายางเบิ้งครับผมเอาครับผมมาเบิ้งผลผลิตจากคอกจากฟาร์มพี่นุ้ยครับพี่น้องนะครับมีหลายตัวนะครับผมเป็นงัวแม่สาวทั้งเบิดเลยครับพี่น้องทั้งหมด6ตัวนะครับไผหางัวแม่สาวไปเลี้ยงมีทั้งหมด6ตัวครับพี่น้องนะครับแต่ละตัวก็ถือว่าพันธุกรรมดีๆนะครับลูกฟอร์ตินอตลูก KF31 เนาะพี่นุ้ยเนาะ
KF 68ค่ะ
6831นะครับผมแล้วก็อาจารย์ตัวนี้ลูกข้อไหนครับ
ลูกตัวนี้ฟอร์ตินัทค่ะ
เบอร์ 001ฟอร์ตินอตเปิดร้านไปได้พี่นุ้ย F2
65,000 ค่ะต่อรองได้
60,000กับอีก 5,000ครับพี่น้องอันนี้ลูกสาวฟอร์ตินอต นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกสาวของ โตข้างนอกคุณเนาะนะครับผม เอาอันนี้ลูกฟอร์ตินอตครับพี่น้องใหญ่ๆหนาๆเลยนะครับหัวหน้าแก๊งในห้องเลยครับพี่น้องนะครับในคอกนี่นะครับผม65ราคาห้องต่อรองได้ครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับถูกสุดคือตัวไหนครับอยู่นี่
ตัวถือสุดเหรอคะ นี่ค่ะ
เท่าไหร่ครับผมเปิดไว้
45,000 ค่ะ
45,000เนาะ
F2 ค่ะ
F2 ครับพี่น้องมูนี่เป็นง้อ F โจท F เบิดแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับกลุ่มนี้ก็ไล่ละ40,000กว่าบาทเนาะนะครับ40,000 กว่าบาท
อันนี้โปรโมชั่นให้30,000เก่าเลยค่ะ
เอาตัวนี้ 39,000เนาะ
F1 น้อง F1 ลูก KF68
เอาตัวนี้ F1 นะครับ39,000ลูกกาเลส KF68 ครับพี่น้องเอาตัวนี้กับลูกควายได้ครับตัวนี้
น้องเป็นลูกของ CY ค่ะ096 ค่ะ
CY096 นะครับเอาตัวแดงคุณเลยครับ
ตัวแดงนี่เหรอคะเป็นลูกวินเชสเตอร์999 ค่ะ
ครับ อันนี้ลูกวินเชสเตอร์999สีแดงเข้มๆครับหลายไปไหนครับพี่นุ้ยตัวนี้
40,000เก่าคือกันค่ะโปรโมชั่น
อันนี้ก็ 49,000 เนาะเอานะครับผม
F2
49,000 39,000ก็มีนะครับผม F2 นะครับเอาตัวยุมุมนี่แหละครับพี่นุ้ย
หนูฟ้าลูกหนูฟ้าอันนี้ KF68 ค่ะ
เอาตัวนี้ลูกกาเลเคฟ68หลายไปไหนครับพี่นุ้ยลูก68
เปิดไว้ 69,000ค่ะ
อันนี้ก็69ครับพี่น้องนะครับ F1 หรือ F2 นะครับ
F2 ค่ะอาจารย์
F2 ครับพี่น้องเอาฟอร์ตินอตกับ68เดี๋ยวผมว่าเด็ดด้วยครับพี่น้อง เอาโทรมาก่อนได้ก่อนครับพี่น้อง นะครับไปหางัวสาวนี่ครับเบิ้งไทย68กับฟอร์ตินอตใส่กันครับพี่น้องคู่นี้ สวยๆเลยครับพี่น้อง นะครับราคานี้ยังต่อรองได้ด้วยครับพี่น้อง
จับคู่มีโปรนะอาจารย์
เอาคู่นี้เท่าไหร่ถ้ายกคู่เอา
โอ้ยลดสุดๆลดเยอะค่ะอาจารย์ถ้า
รถเยอะเนาะ
ลดเยอะ
เอานะครับคู่นี้แสนทวนไหนวะพี่นุ้ย
เดี๋ยวคุยกันได้ค่ะ
เอาคุยกันได้คุยกันได้นะครับผม
<laughs> คุยกันได้
เอามาเอาครับพี่น้องลูกฟอร์ตินอตอันนั้นลูก68ยกคู่อายุกับเราเล่า
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งเนาะนะครับเป็นงัวสาวอายุปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
F2 ทั้งคู่นะพี่นุ้ยเนาะ
F2 ค่ะมีใบ
ใบมาหรือยังครับ
มาแล้วค่ะมีใบค่ะ
ใบเพดิกรีมาแล้วด้วยครับพี่น้องนะครับ F2 คู่ทั้งคู่นะครับเอา ผู้ใดสนใจก็
มาหมดใบมาหมดแล้วค่ะ
ทักทายได้ใบมาทุกตัวแล้วเนาะพี่นุ้ยเนาะเอากลุ่มนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
รุ่นน้อยรุ่นอายุ1ปีครับจะเข่า1ปีครับพี่น้องแต่ละตัวก็ สวยๆเลยนะครับผม เอาราคาต่อรองได้นะครับหรือใครอยากได้ผู้อนาคตพอพันธุ์เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งครับพี่น้องมีผู้น้อยตัวหนึ่งลูกสาวลูกไส้ KF31 นะครับเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับพี่น้องตัวนี้เกิดจากแม่สูง153บวกนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งกันนะครับผม
มาลิมา
เอาครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งนะครับผมอีกหนึ่งโตอนาคตพอพันธุ์ครับพี่น้อง
เอายุพอ
อยู่น้ำแม่มาย่อมออกนะครับผมอันนี้นุ่มหน่อยลูก KF31 ครับพี่น้องนะครับผม สูงใหญ่หนาครับพี่น้องตัวนี้เบิ้ง นะครับอนาคตเป็นพอพันธุ์เลยเด้อครับพี่น้องตัวนี้ผมบอกเลยว่าถือว่าเป็นที่เด็ดขอบพี่น้อยอีกตัวหนึ่งนะเพิ่นว่ากันเป็นตัวเมียนี่สิได้เห็นเงินแสนนะเพิ่นนะครับแต่ว่านี่เป็นตัวผู้นะครับแม่เพิ่นนี่153ถึง155เด้อพี่น้อง นะครับผมสีแดงเข้มเลยนะครับซื้อวางได้หรอครับนุ่มหน่อย
ชื่อน้องตะวันครับผม
น้องตะวันนะครับลูกไส้ KF31 จักเดือนเราพี่นุ้ยตอนนี้
5 เดือนค่ะ
5 เดือนพี่น้องเบิ้งง่วหน่อย5 เดือนเฮ็ดเขาเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องสุดรอเลยอันนี้คือพอแห้งนะครับผมเลี้ยวเรื่องสีครับพี่น้องแดงเม็ดบักขามองตรงครับพี่น้องนะครับเก็บสีได้เนียนเลยนะครับสำหรับผู้สนใจทักทายมาหาพี่นุ้ยเพิ่นได้นะครับผมราคาอยู่หลักไหนครับพี่นุ้ย
หลักหมื่นนี่แหละค่ะ
หลักหมื่นเนาะราคาหลักหมื่น
หน่วยหมื่น
นะครับผมเอา 30,000 40,000ก็ว่ากันไปครับพี่น้อง
หน่วยหมื่น แมนค่ะ
นะครับผมก็อยู่ราคานี่สำหรับผู้หาผู้ไปเฮ็ดพอพันธุ์ผมบอกเลยเด็ดอีหลีนะครับนุ่มหน่อยตะวันนะครับผมเชื่องเลยนะครับจับใบได้นะครับผมเบิ้งถูกขาหนาพี่น้องเบิ้งถูกขาหนาโบดครบเครื่องเลยนะครับผม
ค่ะน่ารัก
เอานะครับเบิ้งยืนอกกว้างครับพี่น้องเบิ้งต่างหลายๆเลยนะครับ
ตะวันมานี่
นุ่มหน่อยนะครับเจ้าตะวันนะครับผม เบิ้งครับ ลูก KF31 นะครับพี่น้องนะครับผม KF31 นะครับสวยๆเลยนะครับแม่เพิ่นใหญ่ครับพี่น้องนะครับเกิดจากแม่ผมว่า153ได้นะครับผมเอาสำหรับผู้สนใจก็ทักมาหาพี่นุ้ยได้ครับพี่น้องตัวนี้ลูกผสมนะครับลูกผสมนะครับเอาเบิร์ดไปครับพี่นุ้ย
ก็มีแต่ยังไม่ได้เปิดค่ะมี
กลุ่มนี้ก็
ท้องรอผ่านรอบ
จะต้องรอตรวจท้องเนาะพี่นุ้ยเนาะ
แล้วค่ะ ค่ะรอตรวจท้องค่ะ
กลุ่มนี้ก็ผสมไว้แล้วใครอยาก ได้ไปรุ่นก็ทักทายพี่นุ้ยมาได้ครับพี่น้องมีหลายโตนะครับผมเอาตัวขาวนี่ก็มีนะครับติดท้องได้เดือนแล้วพี่นุ้ยตัวขาวนี่
KF68 3 เดือนค่ะ
ท้อง KF68 3 เดือนครับพี่น้องนะครับตัวนี้ ท้อง KF68 3 เดือนก็ถือว่าราคาก็อยู่หลัก3ต้นๆนะครับ 30,000ต้นๆครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับท้องกาเลต KF68 เป็นงัวสีขาวด้วยพี่น้องผมไทยย้อนแสงจังหน่อยครับอยู่ในคอกนะครับบ่ได้เอาออก กับเพิ่นบ่ได้เปิด คอกออกมานะครับผมเฮากะอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจแต่ละโตนะครับ เอาตัวนี้ก็มีนะครับผมตัวนี้ก็ท้องนะพี่นุ้ยเนาะ
ท้องค่ะ
ตัวนี้ท้องพอได้อยู่ครับ
KF31 แยกเพศค่ะ
ท้อง KF31 แยกเพศนะครับตัวนี้
7 เดือนแล้วค่ะ
7 เดือนเนาะพี่นุ้ย
ค่ะกำหนดคลอดพฤษภา
นะครับตัวนี้ท้อง 7 เดือนนะครับตรวจท้องเรียบร้อย นะครับตอนนี้มีหมดไหนบ้างครับพี่นุ้ย
นมติ่งนิดหน่อยค่ะ
มีนมติงเนาะพี่นุ้ยเนาะนะครับผม
ค่ะ
เอาสำหรับผู้สนใจ อันนี้ก็ท้อง KF31 นะครับผม
ค่ะอันนี้แยกเพศให้
เอา แยกเพศเนาะ
ค่ะ
ยุรักไหนครับพี่นุ้ยเปิด
89,000นี่แหละค่ะ
89นะครับต่อรองได้เด้อครับพี่น้องนะครับผมเอาเบิดแล้วน้องงัวทองเอางัวเอฟกับมี่นะครับผมรุ่นน้อยๆค่าจักบาทครับพี่นุ้ยนอนอยู่พี่
ค่ะ อัน
หลายๆนี่
นอนอยู่นี่20,000หน่อยๆค่ะ22,000 23,000นี่แหละค่ะ
ไผงบว่าหลายอยากได้ตัวละ20,000กว่ากับมี่ครับพี่น้องมีอยู่4ตัวนะครับผม มีอยู่4ตัวกลุ่มนี้ก็จะเป็น ลูกผสมนะครับผมเอาลูกกันลูกเร็ว
อ่ะหนูลุกโชว์สิลูก
เอาเป็นลูกผสมครับพี่น้องนะครับ
เชอหนูเชอลุกกันลูกเชอ
เอากลุ่มนี้ก็ตัวละ20,000กว่าบาทก็มีนะครับผู้งบบ่หลายนะครับผมมีเงิน20,000กว่าบาทก็ทักทายพี่หนุ่ยมาได้นะครับผมเอาต่อรองได้ทุกตัวด้วยครับพี่น้อง สำหรับผู้สนใจนะครับโทรมาหาพี่หนุ่ยเบอร์ได้ก็ครับ
086 ค่ะ
086
716
716
2641 ค่ะ
2641ครับพี่น้องนะครับมีหลากหลายนะครับแม่ที่รอตรวจก็อยู่ประมาณ3ตัว4ตัวผสมไว้แล้วรอตรวจทอง นะครับผมเอา นะครับ FC ที่สนใจนะครับกับบรรยากาศคอกเพิ่นก็เฮ็ดธรรมดาครับพี่น้องพ่ออยู่ได้นะครับผมก็เลี้ยงกันอยู่หลายตัวนะครับ เอามักใส่ใหญ่ๆบิ๊กๆกับต้นคลิปกับตัวนี้ครับพี่น้องผมมักตัวนี้แหละนะครับผมอยากให้พี่น้องได้ไปเลี้ยงใส่ขนาดนี้89ราคาเปิดแทบจะนะครับผมผู้ใดไปนี่ก็ถือว่ามันถึงเลขเวลาพี่น้องเราได้ท่องพร้อมนะครับผมติดท่องกับ68สำหรับมื้อนี้ที่สวนรัตนเจริญฟาร์มนะครับของงัวพี่หนุ่ยก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับถูกใจทุกโตกับช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็น
อิง
Facebook หรือกับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับทักทายพี่หนุ่ยไม่ได้สำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่น้องไปซ้ำนี้แล้วครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ